นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัส สะสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราตาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราทาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราทาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหาหารือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราทาสิ วิราทาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มามาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาบะหาหารือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขา